คารวะสหายเซียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอเซียนอักษร ขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการสนับสนุนโดยการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่ หอเซียนอักษรขอนำสหายร่วมวิถีทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยของเหล่าเซียนนับแต่บัดนี้
มหาเทพยุทธจักรพรรดิอัคคี โดยเซียนอักษรเลิศล้ำระดับพลังในการฝึกตน ในมหาพิภพโต้ซีระดับการฝึกปราณแห่งยุทธโต้จือชี่ของมหาเทพยุทธจักรพรรดิอัคคีโดยเซียนอักษรเลิศล้ำ นักฝึกยุทธต้องเสริมสร้างเส้นลมปราณและความแข็งแกร่งของร่างกาย เพื่อรองรับพลังปราณยุทธในระดับต่อไป โดยจะแบ่งเป็นขั้นที่ 1-9 ระดับ โดยนักยุทธในพิภพโต้ซีนี้ แบ่งขั้นระดับพลัง โดยนับจากจำนวนดวงดาวที่ก่อตัวขึ้นในจุดตันเถียน จึงแบ่งระดับขั้นการบำเพ็ญปราณออกเป็น 1-9 ดวงดาว เมื่อทะลวงถึงขั้นที่ 9 สามารถทะลวงเข้าสู่ระดับนักยุทธระดับขั้นต่อไปได้ แต่หากไม่สำเร็จอาจตกไปอยู่ขั้นที่ 8 ดวงดาว หรืออยู่ที่ระดับขั้นเดิมของการฝึกปราณ ระดับขั้นในการฝึกปราณมีดังต่อไปนี้ 1. นักยุทธหรือโต้เจอ 1-9 ดาว ต้องหาเคล็ดวิชาปราณที่เหมาะกับธาตุของตนเพื่อช่วยฝึกลมปราณ 2. คุรุยุทธหรือโต้ซือ 1-9 ดาว 3. มหาคุรุยุทธหรือต้าโต้ซือ 1-9 ดาว สามารถแปรปราณยุทธเป็นกรอบปราณยุทธได้ 4. ยอดยุทธหรือโต้หลิง 1-9 ดาว 5. ราชันยุทธหรือโต้หวัง 1-9 ดาว สามารถแปรปราณยุทธเป็นปีกได้ และใช้ในการบินขึ้นไปในอากาศได้อย่างอิสระเสรี ถือเป็นระดับที่แข็งแกร่งในจักรวรรดิที่อยู่ห่างจากภาคกลาง 6. มหาราชันยุทธหรือโต้เหวง 1-9 ดาว สามารถเป็นขุมพลังระดับยอดพีระมิดในพื้นที่นอกเขตภาคกลาง 7. ปรมาจารย์ยุทธหรือโต้จง 1-9 ดาว สามารถเหาะเหินได้อย่างอิสระ นับเป็นผู้แข็งแกร่งแท้จริงในมหาพิภพโต้ชี่ 8. เซียนยุทธหรือโต้วจอวิน 1-9 ดาว อยู่ระดับยอดพีระมิดในมหาพิภพโต้ชี่ส่วนใหญ่เป็นผู้อาวุโสหรือเจ้าสำนักใหญ่ มีความเชี่ยวชาญในพลังด้านมิติ 9. ยอดเซียนยุทธ 1-9 ดาว เหนือกว่าเซียนยุทธขั้น 9 แต่ยังไม่ถึงกึ่งเทพยุทธ 10. กึ่งเทพยุทธหรือป้านเซิ่งมีความแข็งแกร่งเหนือกว่ายอดเซียนยุทธแบ่งเป็นขั้นต้นกลางและขั้นปลาย 11. เทพยุทธโต้เซิ่ง 1-9 ดาว ช่องว่างระหว่างขั้นสูงมาก และมีความสามารถทางห้วงมิติการสู้ข้ามระดับยากขึ้น 12. เจ้าจักรวาลยุทธหรือระดับมหาเทพยุทธหรือโต้ตี้ เป็นระดับสูงสุดในมหาพิภพโต้ชี่ผู้เข้าถึงระดับนี้ สามารถทะลวงเข้าสู่ระนาบสูงขึ้น ระดับของเขตแดนพลังจิต 1. สามัญแฟนจริง 2. อาตมัน ลิ่งจริง สามารถปรุงโอสถได้ถึงโอสถระดับ 8 3. มหาตมัน เทียนจริง สามารถปรุงโอสถได้ถึงโอสถระดับ 9 4. ปรมาตมัน ดีจริง สามารถปรุงโอสถได้ถึงระดับจักรวาล ระดับของเคล็ดวิชาปราณยุทธ 1. เคล็ดวิชาปราณยุทธชั้นทอง พบในตระกูลเล็กๆทั่วไป 2. เคล็ดวิชาปราณยุทธชั้นนินพบในตระกูลทั่วไปที่สืบทอดมาหลายรุ่น 3. เคล็ดวิชาปราณยุทธชั้นดินพบในตระกูลใหญ่และสำนักใหญ่ในเขตภาคกลาง 3. เคล็ดวิชาปราณยุทธชั้นฟ้า ส่วนใหญ่สืบทอดในตระกูลบรรพกาลในมหาพิภพโต้ชี่ ระดับของทักษะยุทธ 1. ทักษะยุทธชั้นทอง พบในตระกูลเล็กๆทั่วไป 2. ทักษะยุทธชั้นนิน พบในตระกูลที่สืบทอดมาหลายรุ่น 3. ทักษะยุทธชั้นดิน พบในตระกูลใหญ่ สำนักใหญ่ และในเขตภาคกลาง 4. ทักษะยุทธชั้นฟ้าส่วนใหญ่สืบทอดในตระกูลบรรพกาล ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนเซียนอักษรเลิศล้ำ ด้วยดีมาตลอดฝากติดตามต่อไป จนจบเรื่องและฝากนิยาย เรื่องอื่นๆในช่องด้วยนะครับ
ม้วนคัมภีร์หยกจบแล้วขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่นะ ภายในหอคัมภีร์ยังมีม้วนคัมภีร์หยกหลายเรื่องให้สหายเซียนทุกท่านได้ร่วมทัศนา สามารถรับฟังม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลหอคัมภีร์หรือเสนอแนะม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นได้ แล้วเจอกันกับม้วนคัมภีร์หยกชุดใหม่